เรามีสองคนอยู่ในในในตัวเรานี่มีสองคน เรามีร่างกายแล้วเราก็มีใจ ร่างกายแก่เจ็บตายแต่ใจเป็นคนกลัว แต่ใจไม่ได้แก่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ตาย พระพุทธเจ้ามาค้นพบมาแยกออกว่า คนที่กลัวกลัวความแก่กลัวความเจ็บกลัวความตายนี้ ไม่ได้แก่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ตาย ผู้ที่แก่ที่เจ็บที่ตายไม่กลัว ร่างกายมันไม่กลัวความแก่ความเจ็บความตาย เพราะมันไม่รู้ว่ามันแก่มันเจ็บมันตาย ร่างกายเป็นเหมือน โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันจะเดี๋ยวจะต้องเสียต้องพัง แต่คนใช้เนี่ยรู้คนที่ซื้อโทรศัพท์มาเนี่ยรู้เดี๋ยวใช้ไปต่อไปมันก็ต้องเสีย คนที่ซื้อ กลัวไม่อยากให้มันเสียใจก็เหมือนกันใจเป็นเหมือนเจ้าของโทรศัพท์เจ้าของร่างกาย ใจกับร่างกายเป็นคนละส่วนกันร่างกายเป็นสมบัติของใจ ใจได้ร่างกายมาจากพ่อแม่ แล้วใจก็ใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือหาความสุข แต่ไปหลงคิดว่าใจเป็นร่างกายก็เลยทุกข์กับร่างกาย กลัวคิดว่าตัวเองจะตายจะแก่จะเจ็บไปกับร่างกาย แต่พอมาฝึกนั่งสมาธิจิตใจกับร่างกายก็แยกออกจากกัน ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อใจนี้ไม่ได้เป็นร่างกาย ร่างกายไม่ได้เป็นใจเป็นคนละคนกัน ร่างกายเป็นอะไรไม่ได้ทำให้ใจเป็นไปด้วย ใจไม่มีรูปร่างหน้าตา ใจไม่มีความแก่ความเจ็บความตาย แต่ใจ ยังต้องไปเกิดใหม่ต้องไปมีร่างกายอันใหม่เพราะยังอยากจะใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือหาความสุขอยู่ พอร่างกายอันนี้ตายไปใจก็ยังไปเกิดใหม่ต่อ